ถุงดำเข้าหัวไม่มี อะไรอ่านหน่อยอะไร คุณอ๊อด <laughs> อย่า ทำบ้านอยู่ อืมทำไม <laughs> ไดมอนด์แดงเลยเนี่ย อะไร
คอคอ
ไม่เอา โอ้ยโดนจนคุณอ๊อด อืมคุณอ๊อดไม่น่าคอมเมนต์
คอต้องหนึ่ง
<laughs> โอ้ น่ะมันไม่ใช่เวลาตอนนี้นี่
นั่งตรงนั่งตรง
เอาหูฟังออก โอ้ยอ้วนอย่าเพิ่งเมย์ไม่ถนัด เดี๋ยว ก้นคอเมย์ก็แข็งโอ้ยเบาๆอ้วนอ้วนไม่ได้อยู่ที่ท่าที่ถนัดเลย อ่า อ้วนยา
นั่งตรงนั่งตรง
อ้วนไม่ถนัดมาก นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว คุณออสเป็นคนพูดทำไมเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมันยังแข็งอยู่เลย
นั่งตรงนั่งตรงนั่งเก่ง
นี่ มันเก่งดี ไม่ได้เห็นไหม
ไม่เก่ง
โมเมนต์ไม่ไม่ใช่โมเมนต์มันไม่ได้ว่า
นั่งตรงนั่งตรง
โอ้ยคุณอา เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ว่ะ โอ้ย <laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อนอ้วนไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวยังฝืนอยู่เลย
ตรงทองตรงทอง
พี่มาเห็นไหมอ้วนนี่บอกไม่เอา เดี๋ยวนี้มันแข็ง โอ้ อืมได้นิดนึง มันไม่เจ็บ มันไม่เจ็บแต่มันดังก๊อกแล้วมันสะใจ พอแล้ว เฮ้ยโอ้ยจะเล่นเกม เอออีร้องเลยอ้วนเฮ้ยมันโดดได้ไงวะ ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว โอ้ยเจ็บอ้วนนะ อ้วนเก้าอี้กูจะพังโอ้ยอ้วนเจ็บเจ็บอ้วนอันนี้ไม่ได้ อะไรของกูเนี่ยมึงไม่ต้องขยันตอนนี้อ้วน โอ้ย คุณออส คนเดียวเลยนี่ไดมอนด์แดงเลย กูต้องดมดิ รอดได้ไงเนี่ย ม้าแตกเลย ยุ่งเลย ไม่ต้อง
ขอบคุณที่กดไลค์
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้
ไม่
ค่ะ
แล้ว
ไม่
อะไรอีกล่ะ แข็ง อืม ไม่ต้องแล้ว โอ๊ย <laughs> พอแล้ว มันพอแล้ว โอ๊ย อะไร โอ๊ย
หักคอเหรอ
ไม่เอา
อาโอฟาดโฟนเพเซิร์ชส่งดาวหนึ่งร้อย
หักคอจริงเหรอ
พอแล้ว
ดวง ตุ้ยเรียกผมหรอมีอะไรกันหรอเพิ่งมาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
<laughs> เดี๋ยวเธอคุณออส เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ตัวนี่เลย ตัวนำเลยเดี๋ยวก่อน
หักต่อไปหักอะไรมาต่อไปหักอะไร
ไม่เอาอ้วนมันไม่ได้แล้วอ้วน มันพอแล้วมัดผมใหม่ไอ้ตึงไอ้ไอ้อ้วนเจ็บเจ็บ พี่ไม่ชอบ เออ ไม่ชอบอย่าทำ ไม่ต้องแล้วอุ้ยมึงก็เบาๆต้องแล้ว โอ๊ย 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 เจ็บ เจ็บ โอ้ยเหี้ยมึงเอาตายไง เจ็บ ตกอ่ะ